เดี๋ยวหนูจะเตะไข่ดู
นี้ตัวชา
เอาไม่ใช่สีนี่นะแต่เราลุงเอาสีมาได้ไหมบอก
Good morning, student.
ไม่
Good morning นะคะทุกคน สัปดาห์นี้นะคะที่เราตกลงกันไว้ว่าเราเรียนกันเรื่องอะไรคะลูก เราเรียนกันเรื่องอะไรคะ ข้าวขอบคุณเพื่อนด้วยลูก ขอบคุณเพื่อนด้วยเพื่อนอุตส่าห์
ขอบคุณนะ
เราเรียนกันเรื่องข้าวนะคะ เมื่อวานนี้เราศึกษาข้อมูล
นี่
ฟัง ถ้าไม่งั้นคุณครูจะไม่ให้ทำกิจกรรมต่อไปนะคะ
แล้วคุณจะให้กินขนมแล้ว
แรนดัมนี่แหละ stop your mouth เลย เมื่อวานนี้เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องข้าวหัดเล้งหันตัวมาเลยลูกหันตัวมาหาคุณครูก่อนถือใบงานเอาใบงานทับไว้ เด็กๆขาถ้าเราไม่อยากให้ใบงานมาปลิวเราก็ต้องหาอะไรทับไว้ใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ ทับไว้เอามือกดไว้ก็ได้ทับไว้
ดูว่านั่งต้องใช้สี
พี่ตูนเอากระจาดสีมาให้น้องๆทีลูกมาทับไว้ก่อน เดี๋ยวจะได้ไม่ปลิวนะคะ
ดูว่าสี
คุณครูจะไม่เปิดพัดลมให้ก็เดี๋ยวจะร้อนนะคะ ก็ต้องเปิดพัดลมให้จะได้รู้สึกว่าอากาศมันถ่ายเทนะคะ
อ้าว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 
เสร็จหรือยังล่ะลูก มา
อ้าวอย่าทำอย่าไป
พักก่อนนั่งลงเลยมานี่มานี่มานี่ ฟังนะคะ อันนี้อ่านว่า ใครจำได้บ้างเมื่อวานคุณครูสอนอ่าน
เล็ดข้าว
อ่านว่าอะไรคะ
เมล็ดข้าว
ไม่โน
ข้าว
หน่วยข้าว
หวยข้าว
เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องหน่วยข้าวนะคะ อันนี้คืออะไรเอ่ยที่คุณครูว่าให้ดูอะไรนี่คืออะไรคะ
ข้าว
ข้าว และอันนี้คืออะไร เนี่ยอันนี้คืออะไร
ข้าวเปลือก
แปลงอะไร แปลงอะไร
อย่าเล่น
แปลงนา แปลงนานะคะ นาข้าว บทยา
อันเล็ก
เมื่อวานเราพูดถึงพันธุ์ข้าวแต่ละชนิด เด็กๆรู้จักพันธุ์ข้าวหรือยัง พันธุ์ข้าวอะไรคะ
ข้าวเปลือก
พันธุ์ข้าวอะไรบ้าง
แล้วเราก็ข้าวเหนียว
พันธุ์ข้าวเหนียว พันธุ์ข้าวอะไรอีก
ข้าวเปลือก
ข้าวไรเบอรี่
ข้าวไรเบอรี่
ข้าวหอม
พันธุ์ข้าวหอม ข้าวหอมมะลิก็จะมีหลายยี่ห้อ หลายตา หลายชนิดนะคะ เด็กๆทุกคน วันนี้นะคะคุณครูจะให้ทำกิจกรรมสร้างสรรค์ก็คือ การเอาเมล็ดข้าวมาทำ
ฮัลโหลฮัลโหล
อะไรกิจกรรมสร้างสรรค์ในเรื่องของงานประดิษฐ์ศิลปะนะคะ เดี๋ยวอันนี้คุณครูต้องช่วยเพราะหนูอนุบาล2นะคะ หนูอนุบาล2เนี่ยคือการใช้กล้ามเนื้อหรือการใช้กาวหนูยังไม่เก่ง
เพราะว่ามัน
นะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราอยู่กันมาสักเทอมหนึ่งสัก 3-4 เดือนเดี๋ยวคุณครูจะให้ใช้เอง
ของอันตราย
นะคะ
ข้าวคนใช้เองได้นะ
เดี๋ยวคุณครูจะวางเมล็ดข้าวไว้ให้นะคะลูก
หนูว่าใช้ไม่หนูใช้เองไม่เสร็จก็ใช้เหมือนครู
ใช่ แต่เราจะตัวกันเอง หนูทำไม่เป็น ไปแล้ว
อ่ะปล่อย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 อ่ะ
ครูคะคุณสามารถทำได้นะกาวอ่ะ
อย่าเพิ่งไปทำอะไรมันนะลูกอย่าเพิ่งทำอะไรมัน
นี่
คุณครูจะแบ่งให้
ครับเราดูข้าวหกเลย
จ๋า จัก
สี
กลุ่มนี้
ไหนเขาหนูเก็บให้ครับ
ครับน่ารักมากครับ
ทำไมข้าวมันไม่เยอะอ่ะ
เมื่อวานไปหาครูแอฟมาหรือเปล่ากล้องอ่ะ
เออ
เฮ้ลืมครูแอฟไปแล้ว
ทำไม
เบา
ทำไมข้าวเยอะจังทำไมข้าวน้อยจัง
ครับ อะไรอ่ะ
ทำไมน้อยจัง
เอาไปทิ้งเอาไปทิ้ง
แล้วก็ทำไมมันน้อยจังอะ
น้อยมากอ่ะ
ครูคะเราสามารถใช้กาวเป็นนะ
อ้าวลูกสาวผมก็ไปเรียนนี่หนึ่งไม่ใช่เหรอ
ทำไมน้อยจัง
อ่ะ
น้อยอ่ะ
น้อยขนาดนี้เลยเหรอ
น้อยมากเลยอ่ะ
พี่กันโลก
ข้าวน้อย
ข้าวน้อย
ระบายสีนะพี่เยอะเลย
เด็กๆคิดว่าเมล็ดข้าวที่คุณครูเอามาให้เนี่ยอ้าวเดี๋ยวหกไม่รู้นะคะ เดี๋ยวหกไม่รู้นะคะ
เด็กโลก น้อยจริง
ถ้าเล่นกันไม่รู้เรื่องเดี๋ยวหกไม่รู้นะ
ใช่นี่ก็มันน้อยกว่า
คุณครูไม่เก็บนะให้เด็กๆเก็บนะคะ
ใช่มันน้อยมากเลย
ฟังนะคะ คุณครูจะถามว่า เมล็ดข้าวที่คุณครูให้ไปอ่ะ เด็กๆทุกคนไปทำส่วนไหนดี
คือสวนข้าว
ไปทำส่วนไหนคะ
สวนข้าว
ข้าว
ส่วนข้าวส่วนเมล็ดข้าวส่วนใบเด็กๆทุกคนต้องใช้อะไรลูก
สีหนูขออนุญาตไป
ใช้สี จ้ะ
ดื่มน้ำครับ
ได้ค่ะ
ตอนนั้นหนูไปเก็บข้าว
ไอค่ะเดี๋ยวคุณครูจะทากาวให้คนที่นั่งก่อนนะคะ ใครได้กาวแล้วนะคะเด็กๆทุกคนหยิบเมล็ดข้าวมาทำไมคะลูก มาทำไมคะ
มีมาแปะ
มาแปะเลย
น้อยจริงเลย สั่งพูดเยอะ
หยิบผ้าเช็ดมือมาด้วยลูกทุกคน ไปหยิบผ้าเช็ดมือมาด้วยเอามือถูๆเดี๋ยวก่อนนะ
ผ้า
เดี๋ยวคุณครูจะให้มาทำพร้อมกันดีกว่า
เช็ดมือ ขอด้วยดิ
ทาเลยทาเลย ได้ไงผ้าเช็ดมืออ่ะ
ติดกาว
ใครมีผ้าเช็ดมือแล้ว
ติดกาว
แซนดี้เอามาให้น้องด้วยลูก
ยกมือ
ติดกาว
ตัวอะไร
แล้วเข้ามาเล็ก
เนี่ยเราจะต้องติดกาว
ติดกาวเข้ามาเล็กข้าว
อย่าเพิ่งทำนะรอผ้าเช็ดมือจากพี่ๆเขาก่อน
พอแล้วอันเดียวพอ
เพราะเราต้องเอามือนิ้วของเราเนี่ย
เรายังไม่มี พออันเดียวพอ
ป้ายกาวลูก
ไปเช็ดมือ
เสียงอะไรอีกแล้วเนี่ย ตั้งแต่เมื่อวาน
อุ้ย
อุกไงออกเปล่าออก
แกเร็วมันติดโกงอ่ะ
ออก
ตัวอะไรอะ
กบ
ตัวอะไรอะ
กบ
กบเหรอ
กบ
ได้ผ้าเช็ดมือยังทุกคนทุกกลุ่ม
ได้แล้ว
ได้แล้วครับ
กลุ่มไหนยังไม่ได้ผ้าเช็ดมือลูกกลุ่มนั้นยังไม่ได้เลย กลุ่มนั้นยังไม่ได้เลยลูกตูน
ฟังอ่ะ
น้องยังไม่ได้
ตูนเอาแค่อันเดียวพอเอาของการ์ตูนเอาไปให้น้องซีอันเดียวพอ ฮะแค่เรามีสี่คนสามคนเองนะ
ระวังด้วย
อ่ะยืมใช้กันนะแบ่งกันนะแบ่งกันใช้นะอะไรของเขาเนี่ย
น้ำได้เลยอ่ะ
จ๋า
เอาเก็บไว้ไปนี้เดี๋ยวใครจะเชฟก็เชฟไปใครจะเชฟก็เชฟไป
จ้า
ไม่เอามือ ครูคะใส่เลยใช่ไหม
เอามือถูยังลูกหนูต้องเอานิ้วถูกาวให้ทั่วก่อนทั่วตรงไหนลูกเอ้ย ทั่วตรงไหนครับลูก ทั่วตรงเมล็ดข้าวถูทั่วตรงเมล็ดข้าวก่อนแล้วก็เช็ดมือก่อนลูก เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย
ครูคะ
จ๋า
ครูคะ
ว่าไงลูก
ครูเสร็จแล้วครับ
ขามือถูยังลูกหนูเอามือถูก่อนลูกเอ้ย มือถูก่อน แล้วก็เช็ด มือด้วยผ้าคีริ้วนะคะผ้าเช็ดมือที่คุณครูได้เตรียมให้
เดี๋ยวมันติดเอาใช่ไหม
มันติดสิไม่งั้นมันก็จะติดไปทั่วเลย ทำเลยค่ะลงมือทำ
พี่เช็ดให้เอา
ลูก ลงมือทำเลยค่ะ
ฟ้าหนูยังไม่ได้
แล้วทำไมหนูไม่เช็ดจ้ะเช็ดมือยังอ่ะ
อะไรของกล้อง
เช็ดมือหรือยัง เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตปิดพัดลมแป๊บนึงนะเพราะไม่งั้นมันปลิว ไม่งั้นงานที่หนูทานเนี่ยมันจะปลิวแล้วมันจะเลอะไปทั่ว
นี่ไงเมล็ดข้าว อะไรของสาวตะกล้อง โอ้โหหอกองกอถามหมดนี่ไงเราทำเมล็ดข้าวอยู่ใส่ทีละนิด
ก็ทำเมล็ดข้าว
ใส่ละใส่ละ
เก่งมากใช้กล้ามเนื้อได้ดีมากบางคนใช้กล้ามเนื้อนิ้วได้ดีมากเลยอ่ะ
เอาแล้วพูดตรงนี้ครูคะดูนี่ดิครับ พูดตรงนี้มันยังไม่ได้
อะไรนะลูก
ตรงนี้เฮ้ยเช็ดดิมันติดมือนะ
อ้าว แสดงว่าเซนดี้ไม่รู้เมื่อกี้เซนดี้ฟังคุณครูหรือเปล่าลูก
หาผ้ามาเช็ด
อะไรอ่ะ
เอาผ้าไปพี่บอก
เอาผ้าเช็ดเอาผ้าเช็ด ไม่ต้องตกใจ
พ่อรู้
อ่ะโรยเมล็ดข้าวยังค่อยๆโรย จริงๆแล้วว่าถ้าเราโรยเยอะอ่ะมันก็จะทำให้ข้าวเนี่ยเป็นอะไรคะ เป็นอะไรลูกเป็นก้อนเป็นกระจุกใช่ไหมมันจะเป็นเหมือนเมล็ดที่คุณครูถ่าย เอกสารมาให้ไหม ไม่เป็นเพราะว่าคุณครูมาวางให้แล้วว่าเป็นเม็ดๆเห็นไหม รู้แต่ว่าต้องใส่ค่อยๆใส่ไปถ้าใส่เป็นก้อนใจร้อนเกินไปเนี่ยจะกลายเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม กระจุกเลยกลายเป็นกระจุกเลยเดี๋ยวคุณครูจะดูที่ใครเรียงเมล็ดข้าวได้สวยงามตามที่คุณครูให้ดูมั่ง นะคะ มีคนเริ่มหยิบเมล็ดข้าวมาเรียงแล้วค่ะ เห็นไหมบางคนจะมีทักษะในการทำงานที่ต่างกันไป นะคะ
ยังไงอะ
บางคนก็หยิบมาขยุ่มหนึ่งเลย แล้วก็มาโปรยเข้าไปนะคะเพื่อให้เสร็จไวๆ
ครูคะ ครูคะนี่
ค่ะเดี๋ยวคุณครูเดินไปดูนะคะ
โอ้โห พันเพลิน
คะหนูจะเสร็จแล้ว
เป็นลมเลย
ทำคน
ค่อยๆเรียงค่อยๆเรียง
นี่ผมค่อยๆเรียง
เสร็จแล้ว
ค่อยๆเรียง
นะคะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ
ครูคะตรงนี้มันไม่มีกาว
เสร็จแล้วครับไหนพูดสิ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับ
ครูคะเรียงค่ะ
ยังเรียงไม่เรียบร้อยนะคะตรงไหนยังมีช่องโหว่
ค่ะ
นะคะยัง มีรอยกระดาษ สีขาวอยู่นะคะ ให้เติมไปให้ทั่ว
ครูคะกาว
เช็ดมือลูกเช็ดมือผ้าเช็ดมืออยู่ไหนคะไก่แจ้
ครูคะแล้วกาวมันแห้งของครู
ผ้าเช็ดมืออยู่ไหนอะกลุ่มเนี้ย
อย่าโยนอย่าโยน
กลุ่มเนี้ยอ้าวเห็นไหม อย่าโยนอย่าโยนน้องอุตส่าห์รู้เรื่องพี่ไม่รู้เรื่องเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
ครูคะ ตรงนี้เหลือแค่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ไหนคะ
สองเนี้ย ยังไม่ได้ติดกาวติด
ครูคะมาดูนี่
หนูก็เมื่อกี้ตอนที่ถูกกาวทำไมหนูไม่ถูมาเผื่อตรงที่ว่าไอ้ตรงเมล็ดด้วยอ่ะ
ครูคะดู ครูคะ
เนี่ย
กาวแห้ง
มีคนรู้เรื่องเห็นไหม ค่อยๆเรียงโอ้สวยอ่ะของน้ำมนต์สวยนะเนี่ย
ครูคะดูกาวแห้งนะครู
ของน้ำมนต์สวยมากเลยปาล์มไม่ต้องหยิบแล้วค่าของปาล์มกองเป็นภูเขาแล้วเนี่ย
ครูคะดูกาว
น่าดูดิเห็นไหมเนี่ยลูก เอาใหม่ค่อยๆเอาออกก่อน
ครูคะนี่
ไม่หนูหยิบออกก่อนมันกองเป็นภูเขาแล้วเห็นไหมเนี่ยลูกมันเกินความจำเป็นแล้วลูกเอ้ย
มันครูคะ
เขาเลย
ครูคะ
ค่ะ
กระปังภูเขาเที่ยวมันเราไปเที่ยวกันเลยอ่ะครูคะ
ใช่ไหมใช่ไหมลูกบอล
คะ ครูคะเชียร์คะ
รู้ไหมว่ากิจกรรมสร้างสรรค์ฝึกอะไรบ้างนะคะฝึกทักษะในการคิด ช่างสังเกตและก็จินตนาการ นอกจากนั้นกิจกรรมสร้างสรรค์ยังสามารถทำให้ทุกคนมีกล้ามเนื้อมัดเล็กที่ แข็งแรงใช้ประสาทสัมผัส ตา มือนะคะให้มันประสานกันนะคะเพราะเด็กๆทุกคนต้องรู้จักการฝึกเบื้องต้น ในการทำให้ ตากับมือสัมพันธ์กันนะคะลูก
ขอก่อนหนูเช็ดมือก่อน
น่ะเอาออกไปเยอะเอาออกไปเลยนะดูซิมันมีกาวแค่ไหนดูซิ ไม่ใช่เอาสุ่มไปกองขนาดนั้น
อ้าวให้หมด
ค่อยๆเรียงดีมากบางคนค่อยๆเรียงบรรจงเรียงสวยใช่ อย่าเพิ่งให้มันเถอะออกมาสิอย่าเพิ่งให้ตั้งมันเดี๋ยวมันจะหกเมล็ดข้าวที่ยังไม่ค่อยติดกาวเนี่ยมันจะหกลูกเอ้ย ชอบไหมกิจกรรมแบบนี้ชอบไหมคะ ชอบครับชอบค่ะ
ครับ
เดี๋ยวคุณครูจะให้เวลาทำนะคะเด็กๆทุกคนก็เตรียมลงมือทำแล้วก็เสร็จแล้วก็ระบายสีให้เรียบร้อยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ที่ตรงนี้ก็คือ ระบายสี